สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ตอนนี้ก็มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการดำเนินการเกี่ยวกับคนที่นำเข้าหมูเถื่อนนะครับ ผมมาดูข่าวนะครับ วันนี้ข่าววันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับวันนี้นายกนะครับ รัฐมนตรีจี้ดำเนินคดี ค้าหมูเถื่อนเน้นรายใหญ่นะครับ หารือช่วยผู้เลี้ยงรายย่อยนะครับ นายกรัฐมนตรีจี้ดำเนินคดีต้นตออากับผู้ค้าครับ หมูเถื่อนเน้นรายใหญ่นะครับ เพื่อตัดวงจร การทุจริตนะครับข้ามสัปดาห์นี้นะครับ มีแถลงความคืบหน้าในการดำเนินคดี จ่อหารือรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เตรียมออกมาตรการช่วยเหลือผู้เลี้ยงหมูรายย่อยนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับ ในเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเองนะครับ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังนะครับ และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าการปราบปรามหมูเถื่อนล่าสุดนะครับ พลเอกนะครับต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผู้บังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เข้าให้ข้อมูลว่าจะสามารถแถลงผลความคืบหน้าคดีได้เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าตัวนี้สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ สินค้านะครับในด้านปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นวัวนะครับ หรือสัตว์อื่นๆนะครับ หรือผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆ ก็จะมีผลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามีความเป็นห่วงนะครับ จึงได้มีกำชับให้มีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้านะครับ เพราะหากปล่อยให้เกิดความล่าช้ากังวลว่าจะมีการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปใช้ในการกระทำความผิดนะครับ แสดงว่าการวงการ ค้าถือค้าเนื้อเถื่อนนี่นะครับ จะมี นายทุนใหญ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของราชการนี่อาจจะไม่กล้าเข้าไป ปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นนะครับ นายกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะ เร่งกำชับนะครับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการทางคดีโดยด่วนนะครับ ทั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนทราบดีว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีภารกิจที่ดำเนินการหลายอย่าง แต่ก็อยากจะเร่งรัดนะครับ ให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด คาดว่านะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นยังไง จะมีความคืบหน้า เพราะ จากที่นายกรัฐมนตรีได้กำชับก่อนที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศก็รวมประมาณ สิบ วันแล้วนะครับ ที่ได้สั่งการไปซึ่งต้องสืบสวนทราบถึงที่มาของปัญหานะครับ แล้วก็เน้นไปที่การจับกุม ต้นตอยายใหญ่นะครับ คือเน้นการจับกุมนะครับ ผู้กระทำความผิด ต้นตอรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นนายนายทุนแบบไหนก็ช่างนะครับ ตอนนี้นายกได้กำชับแบบนั้น จะได้จบปัญหาเพราะหากดำเนินการจับกลุ่มรายเล็กนะครับ ปัญหาก็จะไม่มีวันจบสิ้นนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่า เจ้าหน้าที่นะครับจับกลุ่มรายเล็กก็แค่นั้นนะครับ ก็คือเราไม่ได้สาวถึงต้นตอรายใหญ่นะครับ ถ้าสาวถึงต้นตอรายใหญ่ ซึ่งนำเข้าหมูเถื่อนนะครับ แล้วก็ค้าหมูเถื่อนต่างๆนะครับ ก็จะทำให้นะครับ เนื้อหมูของเราน่าจะดีขึ้นนะครับ หรือว่าสินค้าการเกษตรอาจจะดีขึ้น ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นมาตรฐานนะครับ ที่จะทำให้ ผู้กระทำความผิดไม่สามารถที่จะกล้ากระทำความผิดนะครับ แล้วก็จะทำให้การตลาดของเกษตรกรไทยของเรานั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ในขณะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ จะมีการหารือกับนาย จุลพันธ์อมร อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เรื่องการสนับสนุนผู้ประกอบการการเลี้ยงหมูรายเล็กนะครับ แล้วก็รายกลางที่ปัจจุบันประสบปัญหาเรื่องต้นทุนการเลี้ยงหมูจนต้องปิดกิจการไปนะครับ รวมถึงมีการหารือกับธนาคารธกสนะครับ ว่าจะสามารถมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ผมเชื่อว่าในสัปดาห์หน้านะครับ หรือไม่เกิน สอง สัปดาห์นี้ น่าจะสาวหาต้นตอรายใหญ่ได้นะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ